ความสัมพันธ์ก็เหมือนรถเมล์ เราอาจเดินทางร่วมกันชั่วคราว ก่อนแยกย้ายไปตามจุดหมายของตัวเอง บางคนลงรถไปโดยไม่ร่ำลา บางครั้งเราก็เป็นคนที่ลงก่อน โดยไม่ต้องมีคำอธิบายใดๆนะครับ ความหมายก็คือ ความสัมพันธ์ของคนเราอ่ะ มันก็เปรียบเสมือน รถเมล์เนาะ เราบางทีเราก็ขึ้นร่วมทางร่วมกับคนอื่น บางทีบางคนก็ ลงก่อนแยกย้ายก่อนถึงจุดหมาย บางทีคนที่ลงก่อนก็เป็นเราเองนะครับ แต่ว่าแต่ละคนที่ลงไปก็สามารถลงไปได้เลยโดยที่ไม่ต้อง อธิบายอะไรใดๆนะ ก็ ทุกคนไปในเส้นทางเดียวกันแต่จุดหมายก็ ไม่เหมือนกันเนาะ ถ้ามองกันในมุมนี้มันก็ทำให้เราเข้าใจความสัมพันธ์ที่ ทำให้เราเข้าใจ มุมมองของความสัมพันธ์ว่าเอ้ย มันก็มีคนที่เดินเข้ามาแล้วก็มีคนที่เดินออกไปเนาะมันก็เป็นสัจธรรมอย่างหนึ่ง เราไม่สามารถรักษาให้ทุกคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์ของเราอยู่กับเราไปตลอดได้ มันมีคนที่ เข้ามาแวบหนึ่งแล้วก็หายไปจากชีวิตเราไปตลอดกาลหรือบางคนเข้ามาแล้วก็ห่างหายไปกลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งก็อีกหลายสิบปีหลังจากนั้นอะไรประมาณนั้นนะครับหนังสือเขาก็เลยเปรียบเทียบเปรียบเปยอย่างนี้ให้เราฟังนะ